You can always turn here for quality products that enhance the quality of your life. PUBG Television. Choose wisely. Live well. PUBG เกมมันเดือด
PUBG เกมมันเดือดใครๆก็รู้ มาแล้วครับ ผมมาบุรีรัมย์ ConancreaM รู้จักเปล่า เออดีงี้ต้องงี้เพื่อน โอเคอาไป โอ้โห ไปเรียนขับรถที่ไหนเนี่ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บ เฮ้ย ไม่โดนพลาดไปนิดนึงแป๊บนึงโทษ อีกนิดนึง เดี๋ยวดูนะ ดูใหม่ดูนะอย่าเพิ่งไป มานี่ก่อนอยู่ตรงนี้ ตายแล้วทีมกากมากเลยได้ทีมอะไรเนี่ย โอ้ทำไม ผมนอกจอได้นะทำไมอ่ะ เออไม่ยอมเนี่ยก็มาดิ โอ้ เก่งแค่ในเกมก็พอนะคะ เก็บไหล่ไว้ปวดตอนแก่ดีกว่า ครูครีมมีวิธีค่ะ ถ้าออกกำลังกายช่วงหัวไหล่ทำได้ง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ลองทำตามครูครีมนะคะ ท่าที่1ค่ะ ท่านี้นะคะให้เรานั่งหลังตรงค่ะ จากนั้นนะคะ ยกไหล่ขึ้นค่ะ แล้วก็หมุนไปทางด้านหน้าช้าๆ แล้วก็วนไปทางข้างหลังนะคะ แบบนี้ ท่านี้นะคะ เราต้องรู้สึกตึงๆ แต่ว่าไม่เจ็บนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบ1นาทีค่ะ ท่านี้นะคะก็จะช่วยให้หัวไหล่ของเรานะคะ รู้สึกผ่อนคลายยิ่งขึ้นค่ะ แต่ต้องสังเกตดีๆนะคะ ต้องไปแค่ช่วงไหล่นะ ตัวห้ามไปนะคะ แบบอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะคะ ต้องค่อยๆไป แค่ไหล่แบบนี้ เราต้องรู้สึกตึงๆนะคะ ถึงจะทำถูกค่ะ ถ้าสมมติว่ารู้สึกเจ็บขึ้นมาอย่างเงี้ย แสดงว่าเราอาจจะทำไม่ถูกวิธีนะคะ จากนั้นนะคะ ทุกคนอาจจะหมุนกลับได้นะ ไปทางด้านหลังนะคะ ทำพร้อมๆกันค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ท่าที่2นะคะ ให้เรานั่งหลังตรงเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ นำมือมาประสานกันที่หลังหัวแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆ หุบเข้าช้าๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆกางออกค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ทำไปทั้งหมด1นาทีค่ะ ต้องทำช้าๆนะคะทุกคน ถ้าสมมุติทุกคนทำไวๆมันจะเหมือนท่าไก่ย่างนะคะ จะรู้สึกตึงๆบริเวณที่หัวไหล่นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ช้าๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ท่าที่3นะคะ ให้เรานะคะยกแขนข้างใดข้างหนึ่งขึ้นค่ะ แล้วก็หักไปทางด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้ตั้งฉากมากที่สุดนะคะ จากนั้นค่ะใช้มืออีกด้านหนึ่งนะคะ ดึงเข้าหาตัวค่ะ เราจะรู้สึกตึงๆนะคะ ช่วงบริเวณหัวไหล่นะคะ แต่ต้องไม่ปวดเหมือนเดิมนะ ค้างไว้ 30 วินาทีค่ะ อาจจะรู้สึกตึงๆช่วงทำนะคะ แต่พอทุกคนทำเสร็จจะผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ค้างไว้ 30 วินาทีนะคะ โห ท่านี้ตึงสุดๆเลย ใกล้แล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาว่างนะคะ หลังจากเล่นเกมเสร็จเกมต่อเกม บริหารช่วงหัวไหล่กันนะคะ เพื่อการลากเมาส์ที่ถนัดยิ่งขึ้นค่ะ และอย่าเล่น PUBG เพลินจนพลาดการแข่งขันของ PUBG PCS4 Zone APAC นะคะ ที่มีตัวแทนทีมชาติไทยทั้งหมด 5 ทีมด้วยกันค่ะ ยังไงก็มาร่วมกันส่งแรงเชียร์แรงใจไปกับครูครีมกันนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนไม่ดูเนี่ย เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ บ๊ายบาย